สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ ปลีกวิเวกกับผมโกแจ็ค ในตอนที่แล้ว หลวงพี่เก่งได้เผชิญหน้ากับผีสมภารอย่างเต็มตัว ความกลัวในใจของท่าน ทำให้ทุกอย่างยิ่งเลวร้ายมากขึ้น ตอนนี้เราจะพาทุกท่าน กลับไปสู่คืนแห่งความน่ากลัว และเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เรื่องราวในคืนนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้ในตอนนี้ครับ หลวงพี่เก่งพยายามตั้งจิต และเริ่มสวดมนต์ในใจ เสียงของท่านค่อยๆดังขึ้นช้าๆ จนกลายเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และการแผ่เมตตา ความมืดมิดรอบตัวเริ่มเบาบางลง แต่ผีสมภารยังคงยืนจ้องหน้าท่านอย่างไม่ลดละ มันเหมือนกับว่าผีสมภารกำลังต่อสู้กับจิตใจของหลวงพี่เก่ง ในขณะเดียวกันหลวงตาจอมที่สังเกตเห็นว่าหลวงพี่เก่ง ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้เต็มที่ ท่านจึงตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือ ท่านลุกขึ้นจากกฎของท่าน แล้วเดินไปยังหลวงพี่เก่ง ท่านใช้เสียงที่หนักแน่น เรียกชื่อหลวงพี่เก่ง เพื่อเตือนให้เขา ตื่นจากความหวาดกลัวนั้น เก่ง เจ้าจงตั้งสติไว้ อย่าให้ความกลัวครอบงำเจ้า หลวงพี่เก่งพยายามตั้งสติ และทำตามคำสอนของหลวงตาจอม ท่านพยายามแผ่เมตตาให้กับผีสมภาร แต่มันไม่ได้ผลเต็มที่ ผีสมภารยังคงไม่ไปไหน มันยังคงมองมาที่หลวงพี่เก่งด้วยความโกรธแค้น จนในที่สุด หลวงตาจอมตัดสินใจที่จะทำสิ่งเหนือความคาดหมาย ท่านหันไปหามหานุ้ย ผู้ซึ่งนั่งสมาธิอยู่ใกล้ๆ และสั่งให้มหานุ้ยไปนำกระเบื้องจากศาลาเก่าของวัดมา หลวงพี่เก่งไม่เข้าใจว่าทำไมหลวงตาจอมถึงต้องใช้กระเบื้อง แต่ท่านรู้ดีว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการที่จะสะกดวิญญาณของผีสมภารให้สงบลง มหานุ้ยรีบออกจากกฎแล้วไปยังศาลาเก่าในความมืด ท่ามกลางเสียงฝีเท้าที่เงียบงัน และลมที่พัดเบาๆ เขาต้องเผชิญกับความกดดันในใจของเขาเอง มันเหมือนกับว่าเขา กำลังถูกเฝ้าจับตามองอยู่ตลอดเวลา แต่มหานุ้ยยังคงมุ่งหน้าต่อไป จนในที่สุด เขาก็หากระเบื้องที่ต้องการได้ เมื่อมหานุ้ยกลับมาพร้อมกับกระเบื้อง หลวงตาจอมรับกระเบื้องนั้นมาและเริ่มสวดมนต์คาถาที่เคร่งขรึม
พาหุงส
ที่เต็มไปด้วยพลัง
หัสมาพินิมิตสาหุทาน
ผีสมภารที่ยืนอยู่ตรงหน้าหลวงพี่เก่ง ค่อยๆหันไปมองหน้าหลวงตาจอม มันเริ่มสะดุ้งและถอยหลังไป เหมือนรู้ตัวว่ากำลังจะถูกสะกด เมื่อหลวงตาจอมสวดคาถาจบ ท่านก็ใช้กระเบื้องที่มหานุ้ยนำมาและวางไว้ตรงหน้าผีสมภาร มันเหมือนกับว่ากระเบื้องนี้สามารถสะกดวิญญาณของผีสมภารได้ วิญญาณของมันค่อยๆจางลง และในที่สุดก็หายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่กลับคืนมา หลังจากที่ผีสมภารหายไปหลวงพี่เก่งรู้สึกเหมือนตัวเองได้รับการปลดปล่อยจากความหวาดกลัว ท่านรู้สึกขอบคุณหลวงตาจอมที่ช่วยท่านให้ผ่านเหตุการณ์ที่น่ากลัวนี้มาได้ และในที่สุดท่านก็เรียนรู้ว่าการควบคุมจิตใจของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ จนมาถึงเช้าวันใหม่ ที่แสงอาทิตย์ส่องผ่านหมอกจางๆเข้ามาในบริเวณวัดร้าง หลวงตาจอมมหานุ้ยหลวงพี่เก่งและน้าน้อย ต่างนั่งล้อมวงกันอยู่ภายใต้ร่มไม้ใหญ่ หลวงตาจอมบอกว่าพวกเราจะต้องช่วยกันทำพิธีเพื่อส่งผีสมภารไปสู่ภพภูมิที่ดี มหานุ้ยเสนอความคิดขึ้นว่า หลวงตาครับ ทำไมท่านสมภารถึงยังไม่ไปสู่สุคติ หลวงตาจอมตอบด้วยเสียงที่นุ่มลึกว่า เพราะท่านยังมีความห่วงหวงในวัดนี้ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในอดีต หลวงตาจอมเล่าให้ทุกคนฟังว่า สมภารองค์นี้เป็นผู้ที่มีความผูกพันกับวัดอย่างมาก ท่านทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อดูแลวัดนี้ให้มั่นคง แต่เมื่อถึงเวลาสุดท้ายของชีวิต ท่านยังไม่สามารถปล่อยวางได้ แม้ร่างกายจะจากไป แต่จิตใจยังคงหวงแหนสถานที่แห่งนี้ ทุกคนในคณะเงียบฟังคำพูดของหลวงตา หลวงพี่เก่งถามขึ้นว่า แล้วเราต้องทำอย่างไรเพื่อช่วยท่านได้ครับ หลวงตาจอมยิ้มเล็กน้อย ก่อนตอบว่า วิธีเดียวที่จะช่วยท่าน ก็คือทำพิธีแผ่เมตตา และสร้างบุญกุศลให้ท่าน หลวงตาจอมเริ่มทำพิธีเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความสงบ ท่านสวดบทแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของสมภาร ที่ยังคงติดอยู่ในโลกนี้ มหานุ้ยและหลวงพี่เก่ง นั่งสมาธิอยู่ใกล้ๆส่วนน้าน้อย ก็เข้าร่วมด้วยความเคารพ พิธีใช้เวลาไม่นาน แต่ในความรู้สึกของทุกคน มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลัง หลังจากสวดมนต์จบ หลวงตาจอมกล่าวว่า เราทำดีที่สุดแล้ว ท่านสมภารจะได้รับบุญกุศลจากพวกเรา และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ท่านจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ความรู้สึกในวัดเริ่มเบาลง เหมือนกับว่าความกดดันที่เคยมีได้หายไป ท้องฟ้าเริ่มสดใสขึ้น และบรรยากาศภายในวัด ก็กลับมามีความสงบอีกครั้ง มันเหมือนกับว่าสมภาร ได้ปล่อยวาง และเตรียมพร้อมที่จะจากไปสู่ที่ที่ดีกว่า หลังจากที่ทำพิธีเสร็จ หลวงตาจอมได้บอกทุกคนว่า การเดินทางของพวกเรายังไม่จบสิ้น ภูเขาควายคือจุดหมายถัดไป แล้วพวกเราต้องเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของการธุดงค์ เช้าวันใหม่ หลวงตาจอมปลุกพวกเราตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อเตรียมตัวเดินทางออกจากวัดร้าง ภูเขาควายยังคงเป็นจุดหมายหลัก ที่ต้องไปให้ถึง แต่การเดินทางครั้งนี้ ไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านๆมา ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยบททดสอบ ที่ไม่เพียงแต่จะมาจากสภาพแวดล้อมภายนอก แต่จากจิตใจของพวกเราด้วย ขณะที่พวกเรากำลังเดินผ่านเส้นทางที่ลัดเลาะไปตามภูเขา ความเงียบสงบของป่าเริ่มเปลี่ยนไป อากาศเริ่มเย็นลงอย่างเฉียบพลัน และเสียงฝีเท้า กับดังก้องในความเงียบ หลวงพี่เก่งดูเหมือนจะเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ หลวงตาครับ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามเราอยู่ หลวงตาจอมก็ได้เพียงแต่ยิ้มและบอกว่า เจ้าจงอย่าหวั่นไหว กับสิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น การธุดงค์ ไม่ใช่เพียงการเดินทางกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจของเจ้า มหานุ้ยที่เดินตามหลัง พยายามรักษาสติ เขานึกถึงคำสอนของหลวงตาจอมที่บอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นบททดสอบทางจิตใจ เขาตั้งสมาธิและก้าวเดินอย่างมั่นคง โดยไม่ปล่อยให้จิตใจหวั่นไหว ตามสถานการณ์รอบตัว แต่สำหรับหลวงพี่เก่งแล้ว ทุกอย่างกลับไม่ง่ายเช่นนั้น เขาเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ซึมลึกเข้ามาในจิตใจ ภาพผีสมภารที่เคยเห็นเมื่อคืนยังคงวนเวียนอยู่ในความคิด แม้จะพยายามข่มความกลัว แต่ก็เหมือนจะไม่สำเร็จ ขณะนั้นเอง หลวงพี่เก่งหยุดเดินทันที หายใจหอบถี่ด้วยความตื่นตระหนก หลวงตา ผมเห็นอะไรบางอย่างตรงนั้น เขาชี้ไปที่กอไม้หนาทึบข้างทาง ทุกคนหันมามอง แต่หลวงตาจอมกลับบอกว่า สิ่งที่เจ้ากำลังเห็น เป็นเพียงภาพที่จิตของเจ้าสร้างขึ้นมาเองเท่านั้น เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะมัน มหานุ้ยที่ฟังคำพูดของหลวงตาจอมพยักหน้า และหลวงพี่เก่ง ที่ยังคงหวาดกลัวเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพียงบททดสอบทางจิตใจ แต่ถึงแม้จะเข้าใจ แต่จิตใจของเขา ก็ยังคงสั่นไหวอย่างรุนแรง ในขณะที่ทุกคนเตรียมตัวก้าวเดินต่อ หลวงตาจอมเรียกให้ทุกคนหยุด หลวงตาจอมรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น เหมือนมีบางอย่างกำลังรอพวกเขาอยู่ หลวงตาจอมเพียงพูดสั้นๆว่า สถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดา เราคงต้องทำพิธีเล็กน้อยก่อนจะเดินต่อไป หลังจากท่านพูดจบ หลวงตาจอมก็จุดธูปเทียน และสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณ ที่ยังคงติดอยู่ในสถานที่นั้น เสียงสวดมนต์ของท่านดังก้องไปทั่วป่า เหมือนกับเป็นการส่งข้อความถึงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ หลังจากพิธีเสร็จสิ้น บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งก็กลับเบาลง ทุกคนรู้สึกถึงความผ่อนคลายและสบายใจขึ้น หลวงตาจอมลุกขึ้นและกล่าวว่า จิตใจของพวกเจ้า จะเป็นตัวตัดสินเส้นทางของเรา การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางกายภาพ แต่เป็นเส้นทางจิตวิญญาณ ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ ที่จะเอาชนะความกลัว และความสั่นไหวภายในจิตใจ การเดินทางต่อไปยังภูเขาควายยังอีกยาวไกล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเอาชนะจิตใจของตนเอง ขณะที่หลวงตาจอมได้นำพาคณะเดินทางต่อไปยังภูเขาควาย ซึ่งเป็นจุดหมายสำคัญในการธุดงค์ครั้งนี้ ตลอดเส้นทาง เราเดินผ่านป่าเขาและหมู่บ้านเล็กๆ เสียงธรรมชาติเงียบสงัด และความเงียบสงบ ทำให้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ระหว่างการเดินทาง หลวงตาจอมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาควายให้พวกเราฟัง ท่านกล่าวว่า ภูเขาควายไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ทางธรรมชาติที่สวยงาม แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีพลังลี้ลับ และวิญญาณที่คอยเฝ้าดูแลอยู่ หลายคนเชื่อว่าภูเขาควายเป็นที่ซ่อนสมบัติโบราณ และเป็นสถานที่ที่พระเกจิอาจารย์หลายรูป เคยธุดงค์ผ่าน เมื่อเราเดินทางมาถึงบริเวณตีนเขา เราพบกับหมู่บ้านเล็กๆที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย ชาวบ้านต้อนรับพวกเราด้วยรอยยิ้มและน้ำใจ ผู้ใหญ่บ้านได้นิมนต์หลวงตาจอมและคณะให้ฉันเพลในวันรุ่งขึ้น หลวงตาจอมกล่าวกับพวกเราว่าหมู่บ้านนี้มีความเชื่อเกี่ยวกับภูเขาควาย ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีเรื่องเล่าถึงพระเกจิอาจารย์หลายท่านที่เคยมาเยือนที่นี่ หลวงตาจอมเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งในอดีต สมเด็จลุน พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ ที่เคยธุดงค์ผ่านขึ้นไปยังยอดภูเขาควาย และได้พบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ หลวงตาจอมอธิบายว่าในขณะที่สมเด็จลุน ปฏิบัติธรรมอยู่บนยอดเขา ท่านได้เห็นปรากฏการณ์ของดวงไฟที่ลอยอยู่ในอากาศ และได้ยินเสียงดนตรีลึกลับที่มาจากที่ไหนไม่ทราบ เหตุการณ์นี้ได้สร้างความศรัทธาในใจของผู้คนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ระหว่างที่เราฟังเรื่องราวของสมเด็จลุน หลวงพี่เก่งเริ่มแสดงความสงสัย และถามหลวงตาจอมว่า ทำไมต้องมาเยือนภูเขาควาย และมีอะไรที่ท่านหวังว่าจะค้นพบ หลวงตาจอมตอบกลับด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า การเดินทางธุดงค์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่เป็นการเดินทางเพื่อตามหาความจริงของชีวิต บนภูเขาควายนี้ มีบางสิ่งที่อาจช่วยให้เราพบคำตอบที่ตามหามานาน เมื่อเรามาถึงกลางทาง เราได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างทาง ชายชราผู้นี้มีแววตาที่แสดงถึงความเหนื่อยล้าและความทุกข์ยาก เขามองมาทางหลวงตาจอมและกล่าวว่า ท่านจะขึ้นไปยังภูเขาควายหรือ หลวงตาจอมพยักหน้าโดยไม่ได้พูดอะไร ชายชรานั้นส่ายหน้าและกล่าวต่อว่า จงระวังให้ดีนะท่าน ภูเขาควายไม่ใช่ที่ของคนทั่วไป ใครก็ตามที่ขึ้นไปโดยไม่มีความบริสุทธิ์ในใจ จะไม่ได้กลับลงมา คำพูดของชายชราได้สร้างความกังวลในใจของหลวงพี่เก่ง แต่หลวงตาจอมยังคงสงบนิ่งและกล่าวว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นการทดสอบจิตใจของเราเอง หากจิตใจเราไม่หวั่นไหว ก็ไม่มีสิ่งใดทำร้ายเราได้ การเดินทางของเรายังไม่จบ แต่ความท้าทายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินทางสู่ภูเขาควายในตอนนี้ พวกเรายังคงต้องเผชิญกับความท้าทายและปริศนาที่รออยู่ข้างหน้า และเราจะพบกับอะไรอีกบ้างบนยอดภูเขาควาย ติดตามกันต่อในตอนหน้า ในพอดแคสต์ปลีกวิเวก ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ